สวัสดีครับอยู่กับ Pet Simulator X นะครับผม อันนี้อยู่กับพี่ Cameraman โอเค มันอัปเดตไปเมื่อวันเท่าไหร่วันเสาร์เที่ยงคืนใช่ไหมพี่ไม่อยู่ พี่ไม่ได้เล่น โอเค อีเวนต์ฮาโลวีนก็ได้หายไปแล้ว ใครโชคดีสุ่มตอนอีเวนต์ฮาโลวีนไว้ก็จะได้ตัวมากมายแบบนี้ แล้วก็ ไม่ต้องขอนะ พี่ไม่ให้ โอเค แล้วเราก็อัปเดตนี้ก็จะมีเหล่าเอเลี่ยนเพิ่มเข้ามานะครับที่ Tech World นี่เลย มันจะมีไข่ Tech World เพิ่มมาตั้ง 3 ใบเนี่ยนี่เลย Tech World เพิ่มมา 3 ใบครับผม ก็จะมีต้นนี้ นี่แล้วก็ตู้นี้ เหมือนตู้แรกจะไม่มี mythic นะครับผม มันจะมี mythic ที่ตู้ 2 กับตู้ 3 อันนี้เลย เดี๋ยวพี่ก็จะสุ่มตู้ 3 เนี่ยแหละ เพราะว่าตัวนี้มันรู้สึกว่าจะโหดมาก สำหรับเป็นแลมโบรก็จะอยู่ที่ damage 110 นะครับผม ทำเป็น Dark Matter ก็เกือบ 300B กันเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวพี่จะพาไปดูด่านใหม่กันนะครับ ด่านใหม่ก็จะมีตรงนี้ มีอยู่น่าจะ 3 ด่าน แต่พี่ปลดล็อกหมดแล้วล่ะ มันก็จะมีที่ฟาร์มใหม่ขึ้นมา มันจะมีที่ฟาร์มใหม่ขึ้นมา นี่เราไปทางนี้เลย อันนี้ฟาร์มเก่า มีใครฟาร์มอยู่ด้วย น่าจะ น้องๆที่น่ารักของพี่เอง โอเค นี่ครับ เราก็มาที่ตรงนี้นี่ การจะสุ่มไข่ ที่มาใหม่3ตู้นั้นได้ก็คือต้องปลดล็อกด่านก่อนนะครับ ปลดล็อกตรงนี้ไข่มันจะเปิดให้สุ่มครับ แล้วก็ปลดล็อกนี่อีกโซนหนึ่ง มันจะมาใหม่3โซน ก็ปลดล็อก3โซนครบก็จะสามารถสุ่มได้นี่ นี่ก็มีคนฟาร์มอยู่เหมือนกัน โอเค แล้วพี่ก็จะรอเลยเหรอ เดี๋ยวพี่ก็จะสุ่มให้น้องๆดูนะครับว่าเกลือแค่ไหน แน่นอนตัวที่พี่อยากได้ก็เจ้าแลมโบรนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ตอนนี้พี่ได้มาตัวนึงแล้ว เดี๋ยวตอนที่มันเสร็จพี่ก็จะเอามาโชว์ให้น้องๆได้ดูกัน นี่ พี่ทำไว้แล้ว Dark Metal สสารมืดเจ้าเอเลี่ยน เดี๋ยวนะ นี่ตัวแรกอีก 3 วันได้เจ้าตัวนี้เลย damage อลังการสุดๆ นี่พี่ก็ทำไว้ โอเค เดี๋ยวพี่สุ่มเสร็จ พวกนี้ก็น่าจะเสร็จนะ แต่ยังไงพี่ก็มีอยู่แล้ว นี่ไง damage ก็ค่อนข้างดีอยู่ 43 43 B กับ 38 แล้วก็ 23 B โอเค พี่หวังว่าจะออกเจ้า mythic มาให้พี่ได้ทำเป็น แลมโบรอีกสักตัวนะ โอเค ในการสุ่มครั้งนี้พี่ก็จะกินยาก่อนละกัน ยาแห่งโชคชะตา cameraman เอาเป็น จุ๊บ ประมาณครึ่งประมาณ 45 นาทีก่อนแล้วกัน โอเค 39 โอเค พี่ก็จะทำการสุ่มเลยนะครับ ไปดูกัน
I just need to numb the pain.
For a minute, I just wanna run away, a vacation. I don't know what else to say now. I just need to numb the pain. Oh, I just wanna numb the pain. I just wanna run away.
Mythic อันนี้พี่ไม่เคยซื้อสัตว์จาก เฮ้ย มาแล้วหนึ่งตัว นี่ไง mythic ไม่ออกแลมโบนะ ออกแลมโบนี่อิ่มเลย <laughs> โอเค ได้ mythic มาหนึ่งตัว มีใครอยู่หรือเปล่า ดีใจสุดๆ ถึง เฮ้ย มาอีกตัวแล้วครับผม เอาว่ะ เราก็มี3ตัวแล้ว ถ้าเราจะ มาอีกตัวแล้วครับผม ตัวที่สี่ เอาว่ะ ตัวที่สี่ ตัวที่ เฮ้ยแลมโบร โอ้ my god <laughs> เฮ้ย มาจริง โคตรดีใจ <laughs> เซฟทันโบว่ะ <laughs> ว้าว ได้แลมโบรเฉยเลยทุกคน อะไรกันครับเนี่ย อ่ะเป๋าเต็ม โอเค เป๋าเราก็เต็มแล้วนะครับผม โอเค 540 มันเต็มแหละ เพราะว่าตัวพี่เยอะนะ นี่เราก็ได้มาตัวหนึ่ง นี่ไงเราได้มา1 2เราได้เป็น mythic ธรรมดา 1 2 3 4 ได้มา4ตัวพี่มีอยู่แล้วตัวหนึ่งเป็น 5 แล้วพี่ก็ได้แลมโบรนี่ครับ110บรีมาอีก1ตัว เป็นไง <laughs> โอเค เทคนิคการรวมโอเค เดี๋ยวพี่ก็จะไปทำการทำเป็นโกรแลมโบก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวพี่จะมารวมให้ดู พี่จะเอาตัวนี้รวมแหละ เดี๋ยวพี่จะไปทำให้ดู โอเค เดี๋ยวพี่ไปทำโกกับแลมโบก่อนนะ เดี๋ยวมาเจอกัน อีกแป๊บเดียว ไปกัน โอเค พี่ก็ทำโกแลมโบมาได้จำนวนเท่านี้นะครับผมนี่ เอาที่เห็นเลย โอเค เดี๋ยวพี่ก็จะมารวมให้ดูกันนะครับ ไอ้ที่พี่จะรวมก็จะใช้เจ้า The Gift Ripper ตัวเก่ามารวม โอเค อันนี้มันรวมไม่ได้แล้ว เพราะว่ามัน รวมไม่ได้อะ <laughs> ก็ใช้เป็น2ตัวนี้ โอเค ฟิว เฮ้ย ลืม พี่ได้ตัวอะไรมาวะ น่าจะได้เป็น นี่เจ้าตัวนี้ โอเค เดี๋ยวพี่ถอดก่อนละกัน แม้มันไม่รู้ว่าเราได้อะไรมาบ้าง โอเค นี่ไงโชว์เลย <laughs> สีสันสวย คล้ายๆปลาทอง โอเค เดี๋ยวเราก็จะมารวมเป็น ตัวนี้ ถ้าตัวนี้แล้วก็อันนี้2ตัว จะเป็นอะไร เป็นอะไรวะ ใครมารุมเต็มเลย เป็น legend ของตู้ตรงกลาง ใช่ไหม เป็น legend ของตู้ตรงกลาง 15 บรี อ๋อ ก็ตัวนี้แหละ เป็น legendary โอเค เราฟิวต่อ อันนี้1 1ช่อง โอเค ได้เหมือนเดิม น่าจะดีที่สุดแล้วมั้ง legend แลมโบร โอเค พี่ไม่เสียดายนะ เพราะว่ามันเอาไปทำตัวที่โหดกว่าได้ โอเค นี่ก็2ตัว อาจจะมีสูตรที่ดีกว่านี้นะ เฮ้ย ได้อะไรมา แล้วพี่ได้อะไรมาวะนะ เดี๋ยวนะ 13 บรี อ๋อ เจ้าตัวนี้ ต่อ 1 2 ถ้าเราใช้4ตัวคือออกเป็นเจ้าตัวนี้ชัวร์เลยใช่ไหม ถ้าเราใช้4ตัวชึบ เอ๊ะ ออกแล้วละ นี่ได้3ละ โอเค ต่อ 1 2 3 4 นี่ไง เอาก็ยังออกตัวนั้นอยู่ 1 1 2 3 ต้องเป็น 5 ได้ตัวไหน ได้ตัวเดิม เดี๋ยวนะ มันมีอะไรแปลกๆ อ๋อ ก็แลมโบ เอาออกก่อน 1 2 3 4 5 6 7 ถ้าตัวนี้7ตัวได้เป็น ถ้านี้5และอันนี้1นี่ไง ถ้านี้1นี่5คุ้มไหม นี่ โอเค ถ้าเป็น มัจจุราช แล้วก็อันนี้ 5โอเค อ๋อ ก็สุ่มอยู่ดี จิบจิบหมดยัง นี่ไง หมดแล้ว เหมือนว่ามันจะรวมไม่ได้นะ เจ้าลุงนี้ถ้าเป็นตอนนี้3ตัว นี่ไง อ๋อ มันไม่มีระดับ legend อันนี้ก็เป็น legend ของอีกตู้หนึ่ง แต่ก็ค่อนข้างโหดอยู่ เท่านี้1ตัว อันนี้2ได้ไหม ไม่ได้ ถ้าเป็นลองดู อันนี้1 ชึบหนึ่งอันนี้ หนึ่งตัวอันนี้สองตัว เอาได้เฉย <laughs> ได้เป็นอะไรครับดีอ่ะ เดี๋ยวนะ ได้เป็น legend ตู้นู้นอ๋อ เป็น legend อีกตู้หนึ่ง นี่จะได้เป็นตัวนี้เวลาทำ Dark Matter โอเคเป็นไงครับแล้วพี่ก็จะไป ทำสสารมืดต่อแล้วก็ไปที่นี่เลย ชิป โอเค เป็นไงครับคลิปนี้มีประโยชน์ไหมนี่โชว์ก่อนเลย ตัวโหดของเรา แต่พี่ก็จะทำเลยแล้วกัน ก่อนอื่นก็ รับเจ้าสัตว์เลี้ยงที่น่ารักก่อนน่าจะเสร็จแล้วละนี่ไง ชึบ ชึบ ตัวนี้เหลืออีก59โอเค นี่ได้เป็น Dark Matter damage จะอยู่ที่41ก็ยังสู้เจ้าตัวกิจกรรมฮาโลวีนไม่ได้นะ เห็นไหม ยังสู้ไม่ได้ แต่ก็ทำไว้ เพื่อมีโอกาสได้ไลฟ์แจกน้องๆอีกเมื่อไหร่ไม่รู้ แล้วก็นี่พี่ก็จะทำเลยแล้วกันตัวนี้ รอ5วัน โอเครอได้ นี่ พี่ได้2ตัวแล้วรอ น่าจะวันเสาร์ นะ พี่ก็จะทำนี่ต่ออันนี้พี่จะทำเลยครึ่งชั่วโมงได้ จื๊บ โอเค ทำอีก นี่ ได้อีกตู้หนึ่ง โอเค เป็นไงครับคลิปนี้ถ้า ยังไงก็ อย่าขอสัตว์กันเลยนะครับเพราะว่าพี่ไม่ได้ให้โอเคถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับผมถ้าคลิปนี้มียอดวิวยอดกดไลค์เยอะๆพี่อาจจะมาไลฟ์แจกสัตว์ใน Pet Simulator X กันอีกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม โชคดีครับผม